3.5 วิธีทำทุนประกัน 10 ล้านแบบสบายๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ วันนี้หัวข้อของครูนอร่านะคะ ที่จะมาไลฟ์สดสอนเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนใครเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยนะคะ ครูดูสิได้ไหมสวัสดีค่ะ ใครมาแล้วทักทายครูหน่อยค่ะ <laughs> เสียงชัดไหมเอ่ย คุณดำใช่ไหมคะ คุณดำสวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวครูดูซิว่า ขึ้นไหม เนี่ยนะคะ ไลฟ์ครูขึ้นไหมเสียงชัดไหมคะคุณดำ เสียงชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวนะครูดูก่อน เช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่สอนไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณอภิชุฮาโคน ถ้าครูนราเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ครูนรากดฟังเพลงก่อน ฟังเพลง เปิดเพลงให้ฟังก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาแชร์หน่อย แชร์หน่อยเร็ว <laughs> เห็นแล้วครูเพิ่งเห็นมันเพิ่งขึ้นนะเนี่ย โอ้วันนี้ครูนอร่าจะมาสอนเรื่องประกันนะคะเพื่อนๆ เรื่องประกันเนาะหัวข้อสำหรับทุกวัน พุธของครูนอร่าก็จะเป็นเกี่ยวกับประกันนั่นเองนะคะ โอเคมา เริ่มเลยสวัสดีค่ะเสียงชัดครับครูเยี่ยมมากเลยค่ะคุณดำสวัสดีค่ะคุณแชมป์ว้าวคุณแชมป์มาด้วยดีใจจังเลยค่ะ <laughs> ดีใจค่ะอ้าวมา <laughs> ครูสอนเลยนะคะกดปิดเพลงก่อนนะคะทาง TikTok นะคะสวัสดีทุกคนเลย มาครูนอร่าเริ่มเลยนะคะ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะครูนอร่ามั่นใจว่าไลฟ์นี้นะจะเป็นประโยชน์นะคะต่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาประกันแบบทุนชีวิตสูงๆนะคะก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องเราเนี่ยก่อนจะไป 3.5 ข้อเนี่ยเราต้อง มาคิดคำนวณก่อนว่าทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมนะคะสำหรับตัวเราเองเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะวิธีการคิดนะคะ ครูต้องเขียนไหมเนี่ย <laughs> ทำให้เขียนได้ไหมไม่เขียนได้ไหม ครูล่าบอกนะวิธีการคิดทุนประกันที่เหมาะสมนะก็คือให้นะคะ นำจำนวนภาระหนี้สินนะที่เรามีนะคะภาระหนี้สินนะคะที่เรามีนะคะ ลบด้วยจำนวนทรัพย์สินที่มีนะคะเพื่อนๆนะคะครูล่าจะบอกว่าทุนประกันชีวิตของแต่ละคนนะคะไม่เท่ากันนะคะทั้งนี้เพื่อนๆจะต้องไปคำนวณของตัวเองนะคะซึ่งสูตรเนี่ยครูล่าให้แหละอันนี้เป็นแบบง่ายๆนะคะพอคำนวณมาได้ปุ๊บเนี่ย ใครนะคะมีทุนประกันชีวิตถึง10ล้านที่จะต้องทำ ฟังไลฟ์นี้เลยค่ะ ฟังไลฟ์นี้เลยค่ะ วันนี้นะเนื่องจากครูนอร่าเนาะเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท AIA นะคะดังนั้นครูนอร่าก็จะขอลงนะในรายละเอียดของ AIA นะคะเพราะว่าของบริษัทอื่นนะครูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะดังนั้นครูนอร่าจะลงในของ AIA นะเพื่อนๆที่เป็นต่างบริษัทเนาะมาฟังก็จะได้รู้ว่าอ๋อของ AIA มีแบบนี้ด้วยนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังมองหาประกันความคุ้มครองสูงอยู่ดูไลฟ์นี้เลย ข้อแรกเลยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะนั่นก็คือ ให้เพื่อนๆนะคะวิธีแรกคือทำแบบ นี่ค่ะสิ่งแรกคือให้ทำแบบเทอม <laughs> ทีแรกจะเขียนตัวทีแหละแต่ว่าพอครูเนี่ยคือเวลาครูไลฟ์เนี่ยมันจะต้องเขียนจากซ้ายไปขวาคือเขียนสลับกันนะคะจากตัว T ก็เลยเป็นตัวสระเอไปเลย <laughs> สวัสดีนะคะคุณ A สวัสดีค่ะ แบบเทอมก็คือเป็นแบบชั่วระยะเวลานะคะซึ่งแบบชั่วระยะเวลาเนี่ย เรียกว่ามันไม่มีมูลค่าเวนคืนของกรมธรรม์นะคะของ AIA เนี่ยมันจะมีแบบเทอมแบบ4อย่างนะอย่างแรกคือแบบส่ง5ปีกับแบบส่ง10ปีนะคะ5ปีกับ10ปีเนี่ย คือส่งเบี้ยทิ้งนะครูราจะอธิบายให้เพื่อนๆที่แบบอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะคือมันคือช่วงระยะเวลาเป็นเบี้ยทิ้งจริงๆนะคะไม่มีมูลค่ากรมธรรม์นะคะไม่มีมูลค่ากรมธรรม์นะคะแต่ถ้าเป็นแบบ15ปีกับแบบ20ปีมันจะมีมาบ้างนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยไม่เยอะนะคะดังนั้นว่ายเดี๋ยวนะ เอาทาง TikTok ครูนอร่าแบตต่ำแล้วถ้าเผื่อมันดับไปเมื่อไหร่ขอโทษด้วยนะให้ไปตามนะที่เพจของครูนอร่านะคะสอนทำประกันไงไม่ให้โดนโกงนะไปกดที่ bio link ได้เลยนะคะแล้วมาดูไลฟ์กันต่อนะคะถ้าเกิดว่าแบตครูหมดนะ <laughs> มาต่อก็คือแบบเทอมนะคะเป็นแบบระยะเวลาชั่วระยะเวลาเนี่ย ก็จะมีความคุ้มครองชีวิตสูงนะซึ่งครูนอร่านะคำนวณแบบ ให้เพื่อนๆเป็นตัวอย่างนะที่อายุของครูนอร่าเองที่37ปีผู้หญิงเนาะถ้าเป็นแบบ5ปีนะความคุ้มครองชีวิต10ล้านเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่า นะส่ง5ครั้งนั่นหมายความว่าเป็นการคุ้มครองชีวิตของเพื่อนๆนะช่วง5ปีนี้เท่านั้นนะคะถ้าสิ้นสุดแบบนี้ก็คือสิ้นสุดความคุ้มครองนะคะก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ อาจจะมีภาระนะคะมีภาระที่จะต้องแบกรับมากมายนะคะแล้วก็ เป็นช่วงสั้นๆให้เราอุ่นใจเพราะถ้าเราอยากได้10ล้านเนี่ย ด้วยเบี้ยประมาณเนี้ยมันก็คงหายากมากๆนะคะดังนั้นอันนี้เป็นแบบที่ครูล่าแนะนำนะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะเพื่อนๆที่กำลังมองหาประกันอยู่หรือว่าเป็นว่าที่ลูกค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของครูนอร่าหรือของเพื่อนๆใน ในกลุ่มด้วยกันก็ตามนะคะ แบบนี้มันจะช่วยให้เกิดความคุ้มครองชีวิตแบบสูงๆได้นะแต่เพื่อนๆต้องยอมรับตรงที่ว่ามันจะไม่มีมูลค่าเวนคืนนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกนะคะวิธีแรกคือแบบเทอมนะคะช่วงระยะเวลานะคะแบบที่2นะคะ ไวไหมครูล่าสอนไวไหม สงสัยไหมคะสงสัยถามได้นะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเบี้ยทิ้งจริงๆนะ เบี้ยทิ้งจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่2นะคะวิธีที่2นะคะคือ อาจจะเขียนแบบว่าตัวแบบงงๆหน่อยนะ <laughs> อ่ะ นี่ค่ะอย่างที่2นะคือ legacy เอายังไงเห็นไหมเขียนตัว C กับหัวเห็นไหม <laughs> อย่าถือสาครูลาล่านะครูลาล่าบอกว่าตั้งใจมาให้นะ <laughs> อาจจะกลับหัวบ้างอะไรบ้างนะคะมีคล้ายกันครับแต่ Samsung จะเป็น 15/15 ว้าวเยี่ยมเลยค่ะดีใจจังเลยค่ะที่คุณเต็มซับมาโชว์มาแชร์กันนะคะคุณเต็มซับชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยคุณลาล่าจะได้เรียกถูกเนาะในนี้จะมีคุณดำนะคะคุณแชมป์นะคะมีใครเอ่ยนะคุณเต็มซับชื่อเล่นอะไรเอ่ยคุณลาล่าเรียกถูกนะคะ แบบที่2นะคะเป็นแบบ Legacy เลยเนี่ยแบบนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ20 ปีไลฟ์นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะมีส่งแค่10 ปีกับ15 ปี คุณกัตโอเคค่ะคุณกัตเยี่ยมมากเลยค่ะคุณกัตยินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณลาล่าด้วยโอเค <laughs> ดีมากเลยค่ะเรามาแชร์กันแบ่งปันเนาะเพราะว่าเผื่อลูกค้าเนาะว่าที่ลูกค้าของเพื่อนๆเนาะเขาเข้ามาดูเนาะแล้วเข้ามาดูในไลฟ์ใช่ไหมนอกจากที่เขาจะได้ประโยชน์จากคุณลาล่าในเรื่องของ AA ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆเข้ามาแชร์เนี่ยบริษัทเพื่อนๆก็จะทำให้ลูกค้าเขาเห็นด้วยอ๋อของ Samsung ก็มีเหมือนกันเห็นไหมดังนั้นใครนะคะที่เป็นตัวแทนในตอนนี้นะคะที่ดูไลฟ์ครูอยู่นะคะรีบมาแบ่งปันกันนะคะว่าแบบเทอมมีไหมมีเทอมเนี่ยมีเท่าไหร่บ้างพิมพ์เข้ามาบอกครูนอร่าเลยเนาะแชร์กันค่ะแบ่งปันนะคะ <laughs> ครูนอร่าแบบว่าไม่จำกัดว่าต้องเป็นค่ายไหนนะคือเราได้เข้ามาอยู่ในนี้แล้วเราก็มาช่วยลูกค้ากันช่วยเหลือกันแบ่งปันให้แก่กันและกันเนาะ ต่อไปนะคุณนอร่าพูดถึง Legacy นะคะ Legacy เนี่ยจะเป็นประกันนะที่มีความคุ้มครองสูงแต่เป็นไอเดียแบบ20 ปีไลฟ์เลยนะคะเพียงแต่ว่า ระยะเวลาเนี่ยในการส่งมันจะมีแค่10 ปีกับ15 ปีนะคะซึ่งคุณนอร่าทุกหัวข้อที่คุณนอร่าเตรียมมาเนี่ย มันจะเป็นความคุ้มครองที่10 ล้านทั้งหมดนะเป็นการยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเนาะ ถ้า10 ล้านเนี่ยแบบส่ง10 ปีคุ้มครองตลอดชีวิตก็คือ99เนี่ยจนถึง99เนี่ยแบบนี้นะคะเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 160,000 กว่าๆนะคะ ลองคิดดูถ้า10 ปีก็ตกประมาณ3ล้าน3ล้าน6เนาะแต่ว่าเรามีความคุ้มครองชีวิตตั้ง10 ล้าน อันนี้เนาะอันนี้ครูนอร่าเล่าให้ฟังเนาะว่ามันมีความแตกต่างอย่างนี้ดังนั้นมันก็คุ้มไหมมันก็คุ้มนะถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะได้ประกันที่ส่งไปแล้วมันมีมูลค่าเวนคืนนะคะ ดีกว่าแบบชั่วระยะเวลานั่นเองเนาะ ส่วนแบบ15 ปีนะคะมันก็จะอยู่ที่เบี้ยประมาณ 260,000 นะคะ15 ปีก็อยู่ 260,000 เนาะ ดังนั้นมันก็2ตัวเนี้ยก็คือแบบ Legacy ที่แบบ10 ปีกับแบบ15 ปีเนี่ยค่ะ มันก็จะเรียกว่า มีความ มั่นคงหน่อยนะคะมันมีตัวเงินนะที่เป็นมูลค่าสะสมให้เพื่อนๆนะคะ นั้นเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะทำความคุ้มครองชีวิตแบบสูงๆนะคะ Legacy ก็เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ครูล่าจะต้องอธิบายลึกหน่อยนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ในของเพื่อนๆอาริยานอยุธยาก็มีแบบ 10/10 ค่ะเยี่ยมเลยค่ะคุณเลลลี่ว้าวว้าวคุณเลลลี่คุณอาร่าเรียกถูกไหมเอ่ยชื่อเล่นเลลลี่เลยหรือเปล่าคะ มาแชร์ค่ะแชร์ค่ะใครเข้ามาดูกดแชร์กดแบ่งปันนะพิมพ์เข้ามาเลยนะของบริษัทของเพื่อนมีอะไรกันบ้างนะคะจะได้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้านะในหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าก็จะ มีลูกค้านะเข้ามาดูของครูนอร่านะคะหลายคนนะอย่างในลูกค้าของครูเองนะคะหรือแบบเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดังนั้นมันจะเป็นประโยชน์มากๆนะคะเขียนมาเลยนะคะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยครูนอร่าชอบมากเลย <laughs> พิมพ์มาค่ะ ค่ะเรียกลิลลี่ได้เลยค่ะโอเคค่ะคุณลิลลี่ยินดีต้อนรับคุณลิลลี่เข้าสู่เพจของครูนอร่านะคะว้าวดีใจมากเลย <laughs> โอเค ต่อไปนะคะคือข้อที่3ข้อนี้ครูนอร่าจะลงลึกหน่อยนะคะ อันนี้คือแบบ ถ้าเป็นของ AIA เขาจะเรียกตัวนี้นะ เรียกว่าแบบอิสระ plus นะคะอิสระ plus นะคะของเพื่อนๆเป็นแบบไหนก็คือจริงๆแล้วมันเป็นไอเดียของ Unit Link นั่นเองนะคะเป็นประกันควบการลงทุนนะคะอันนี้จะเบี้ยประกันค่อนข้างต่ำมากนะคะแล้วก็ความคุ้มครองชีวิตสูงมากนะคะครูล่าจะ บอกเบี้ยคร่าวๆให้ฟังนะถ้าทุนประกัน10ล้านเนี่ยเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณปีละ 53,000 ถูกเนาะถูกมากเลยแต่ครูล่าจะบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูนะแล้วแบบอาจจะยังไม่มีความรู้ทางด้านประกันเนาะอาจจะเป็นว่าที่ตัวว่าที่ลูกค้าแบบเนี้ยแบบนี้นะคะเงินนะมันจะ ส่วนหนึ่งเขาจะไปลงในกองทุนที่ลูกค้าเลือกนะคะ ดังนั้นมันเป็นประกันควบการลงทุนก็จะมีความเสี่ยงดังนั้นใครที่อยากจะทำประกันควบการลงทุนนะคะจะต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนนะคะทำแบบประเมินความเสี่ยงว่าความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการจัดกองทุนนะคะก็ ของ AIA เขาก็จะมีการจัดพอร์ตให้เลยถ้าหลังจากประเมินความเสี่ยงมาแล้วนะคะอยู่ในระดับความเสี่ยงเท่านี้นะคะก็จะต้องจัดกองทุนประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆประเมินความเสี่ยงแล้วนะแต่เอ้ยตอนประเมินอ่ะฉันคิดอย่างนี้นะคะแต่เวลามาดูกองทุนแล้วอุ๊ยอยากจะเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นอันนี้เพื่อนๆก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเองเนาะแต่ว่าจะถือว่าAIA เขาก็จะแนะนำมาให้ว่าจะจัดพอร์ตประมาณนี้ซึ่งมันก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีความรู้ทางด้านการลงทุนเลยเขาก็จะทำประเมินความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วก็จัดพอร์ตให้มันเป็นพอดีให้มัน match กันกับความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับได้นะเพื่อนๆในนี้ใครมีลายเส้นบ้างแล้วเอ่ยใครมีลายเส้นแล้วบ้างเอ่ยครูนอร่ามาทักมาเลยนะคะพิมพ์มาบอกหน่อยว่ามีลายเส้นแล้วนะคะครูนอร่ามีลายเส้นแล้วนะคะมีมาตั้งนานแล้ว แล้ว <laughs> ก็ขายประกัน Unit Link นี่แหละดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการช่วยลูกค้าเพราะว่าโดยเฉพาะ ลูกค้าที่อยากมีความคุ้มครองชีวิตสูงๆนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้อง10ล้านเท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ 600,000 ขึ้นไปได้เลยนะคะแล้วแต่นะทีนี้ประกันแบบนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ มันจะมีความเรียกว่าถ้าสมมติเราเลือกความคุ้มครองชีวิตสูงๆใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่าการประกันภัยเนี่ยค่อนข้างสูงนะดังนั้นเงินก็จะไปเหลือลงในกองทุนนะน้อยลงนะคะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะเลือกความคุ้มครองชีวิตไม่สูงมากนะคะคือเน้นอยากจะให้เงินมันเติบโตเอาเงินไว้เก็บไว้ใช้ยามเกษียณอะไรประมาณนี้เป็นแผนเราประมาณนี้ก็เลือกความคุ้มครองชีวิตที่มันต่ำหน่อยดังนั้นก็จะมีเงินเหลือเอาไปลงในกองทุนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเงินมันก็จะเติบโตมากขึ้นนะคะซึ่งแบบประกันอิสระพลัสเนี่ยมันก็จะดีตรงที่มันจะมีสัญญา TPD ให้ด้วยนะคะ สัญญา TPD นี้เป็นสัญญาที่คุ้มครองกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงซึ่งจะแตกต่างจาก พวก WP หรือว่า แบบเรียกว่าอะไรที่เป็นเขาคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยใช่ไหมถ้าเป็นแบบ20 ปีไลฟ์นะคะหรือแบบออมทรัพย์เนาะเรียกว่าแบบตลอดชีพหรือแบบออมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีตัวคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยนะถ้าหากว่าพิการเช่นตาสองข้างบอดนะคะ ขาสองข้างขาดนะหรือว่าแขนสองข้างขาดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันเท่ากับ2เนี่ยบริษัทเขาจะจ่ายเบี้ยประกันต่อให้จนครบสัญญาใช่ไหมแต่ตัวอิสระ plus เนี่ยค่ะ เขาจะคุ้มครองกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงด้วยคือไม่ใช่แค่ รายการที่คุณนอร่าบอกมานะแต่ยังรวมถึงนะคะยังรวมถึงการไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้เนาะจากเตียงมาเก้าอี้อย่างเงี้ยไม่สามารถกินข้าวเองได้ นะคะขับถ่ายอาบน้ำแต่งตัว นะคะขับถ่ายอาบน้ำแต่งตัวและก็เดินนะมีอาการ3ใน6อย่างแบบเนี้ย สัญญาตัวนี้จะจ่ายเงินให้ ผู้เอาประกันไปก่อนเลยก้อนหนึ่งเท่ากับทุนประกันอย่างสมมุติเราทำทุนประกันไว้10ล้านใช่ไหมคะลูกค้าก็จะได้มาเลย10ล้านนะซึ่งอาการที่คุณนอร่าบอกมันเนี่ยมันต้องมีอาการมาต่อเนื่องแล้ว180วันนะก็คือ6เดือนนั่นเองนะคะ ดังนั้นแบบนี้จะพิเศษตรงที่ลูกค้าเนี่ยถ้าหากเกิดภาวะทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงซึ่งเป็นอาการที่แบบเฮ้ยยังไม่เสียชีวิต ยังไม่เสียชีวิตแต่มันจะมีรายจ่ายออกไปตลอดนะคะดังนั้นสัญญาตัวนี้มันจะช่วยเหลือผู้เอาประกันมากๆเลยนะคะจ่ายเท่ากับทุนประกันชีวิตนะคะแล้วหลังจากนั้นถ้าหากต้องจากไปถึงเวลาต้องจากไปนะคะบริษัทก็จ่ายความคุ้มครองเท่ากับทุนประกันชีวิตที่ทำอีกดังนั้นถ้าเกิดถ้าเราทำ10 ล้านเราก็จะมีเท่ากับ20 ล้านนะคะบวกกับมูลค่าของกองทุนที่เพื่อนๆมีอยู่ด้วยนะคะดังนั้นมันเท่ากับ20 ล้านบวกนะคะ แต่ครูนอร่าก็ย้ำเตือนนะคะว่าประกันควบการลงทุนเพื่อนๆจะต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนซื้อแบบประกันแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ต้องได้รับข้อมูลนะคะในกองทุนต่างๆในหนังสือชี้ชวนต่างๆอ่านรายละเอียดให้เข้าใจนะคะแล้วถึงจะทำได้นะเพราะว่าข้อมูลในการ เกี่ยวกับกองทุนต่างๆเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะที่ลูกค้าจะต้องรู้เนาะ ทีนี้ของ AIA ตอนนี้เขามีอยู่8กองทุนนะคะแล้วก็มีบริษัทหลักทรัพย์ของตัวเองแล้วนะเดิมทีก็จะเป็นลักษณะกองทุนต่างๆนะคะที่ AIA ไปดีลด้วยนะคะแต่ปัจจุบันนี้คือ AIA จัดกองทุนด้วยตัวเองเลยนะคะดังนั้นมันก็จะช่วยลดค่าธรรมเนียมต่างๆที่ลูกค้าจะเสียไปได้มากนะคะดังนั้นก็จะเหลือเงินไปลงในกองทุนได้ค่อนข้างมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะบริษัทไหน มีประกัน Unit Link ประมาณประกันควบการลงทุนแบบเนี้ย พิมพ์มาบอกเลยนะพิมพ์มาแชร์กันเลยค่ะพิมพ์มาเลยนะ ต่อไปนะคะต่อไป ข้อไอ้จุด5ที่คุณนอร่ามีเนี่ยมันคือสิ่งนี้ คือครูนอร่าบอกแล้วนะมันมี 3.5 นะ 3.5 ใช่ไหม 3.5 วิธีแต่ว่าไอ้จุด5เนี่ยมันคืออะไรนะคะ จุด5เนี่ยคือ ครูนอร่าเขียนก่อนนะคะ <laughs> จุด5คือตัวนี้ค่ะคือ อาริอันมีค่ะว้าวคุณลิลลี่เยี่ยมเลยค่ะมีเหมือนกันเลยเนาะดีใจจังเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้บริษัทประกันทุกๆบริษัทมีเหมือนกันหมดนั่นแหละเนาะนะมีมากเลยค่ะคุณลิลลี่น่ารักมากเลยพิมพ์มาบอกเยี่ยมมากเลยค่ะว่าที่ลูกค้าเราจะได้เห็นนะจะได้แบบมีว่าอ๋อ AIA มีนะอาริอันก็มีเหมือนกันซัมซุงมีแบบไหนบ้างอย่างนี้พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยค่ะ มาช่วยกันช่วยกันเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะครูล่าบอกไอ้ข้อจุด5ให้ฟังนะจุด5นี่คืออะไรนะคะจุด5คือตัวนี้ค่ะ คือสัญญาเพิ่มเติมนะคะสัญญาเพิ่มเติมนะคะ <laughs> น่ารักว่าคุณลิลลี่ส่งสติกเกอร์ให้ครูดาร่าด้วย <laughs> น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ ในข้อจุด5นี้นะคะ ก็คือสัญญาเพิ่มเติมนะคะครูนอร่าจะเล่าให้ฟังของ AIA เนี่ยมันจะมีตัว CI Plus นะคะ เป็นตัวสัญญาคุ้มครองกรณีโรคร้ายแรงระยะรุนแรงนะคะ ซึ่งสัญญาตัวนี้ มันจะเด้งไปเป็นทุนชีวิตให้ด้วย หากกรณีที่ลูกค้าเนี่ยยังไม่ทันได้รับเงินชดเชยจากโรคร้ายแรง สมมติแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ต้องจากไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วอุบัติเหตุนั้นมันรุนแรงกระทบกระเทือนสมอง ยังไม่ทันได้รับเงินโรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้จะเด้งไปเป็นทุนชีวิต หมายความว่าสมมติทำทุนประกันชีวิตเอาไว้ที่ 1 ล้านนะคะ แล้วซื้อสัญญาเพิ่มเติมตัวโรคร้ายแรงเนี่ย 9 ล้านนะคะ พอ หากจะต้องจากไปเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับทุนประกันเท่ากับ 10 ล้าน นึกออกไหม คือมันเป็นฟังก์ชันพิเศษของตัว CI Plus นะคะของ AIA นี้นะคะดังนั้นแต่ว่าคุณราจะบอกว่าตัวนี้ถ้ามาเทียบกับเบี้ยระหว่างแบบ Legacy แบบอิสระ Plus นะคะกับแบบตัวสัญญาเพิ่มเติมที่ทำในแบบ 20 เป็นรายหรือแบบสัญญาตลอดชีพนี้ค่ะ เบี้ยประกันก็สูงอยู่เนาะอยู่ที่ประมาณ 72,000 สวัสดีอีกทีกับครูไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วครับ ครูสอนอ๋อคุณดำแวบมาอีกทีนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูทีหลังได้นะคะ คุณเล่าต่อนะคะ ถ้าเป็นแบบตัวนี้สัญญาคุ้มครองโรคร้ายแรงตัวนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่มันเด้งไปเป็นทุนคุ้มครองชีวิตให้เพื่อนๆให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับตัวแทนที่ยังไม่มี IC license นะและอยากทำความคุ้มครองสูงๆให้ลูกค้าก็สามารถ adapt แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ นั้นเบี้ยประกันเนี้ยประมาณปีละ 72,000 แต่ต้องบอกว่าสัญญาเพิ่มเติมตัวโรคร้ายแรงมันก็จะปรับขึ้นนะทุก 5 ปีนะคะที่ลงท้ายเลข 1 กับเลข 6 นะคะ ดังนั้นถ้าปัจจุบันที่ครูนอร่าคำนวณนี่คือเท่ากับอายุครูนอร่าคือ37 เนาะมันก็อยู่ที่ 72,000ดังนั้นถ้าเกิดว่าอายุครูขยับเพิ่มขึ้นไปนะเบี้ยมันก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปนะคะก็แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆนะคะอยากจะทำแบบไหนนะครูนอร่าสรุปให้ฟังนะ ประกันที่เราสามารถสร้างความคุ้มครอง 10 ล้านได้เนี่ย มีทั้งหมด 3.5 อย่าง อย่างแรกคือแบบเทอมก็คือแบบชั่วระยะเวลาเป็นเบี้ยทิ้งนะคะเหมาะกับคนที่อยากสร้างความคุ้มครองเยอะๆแต่ว่าเบี้ยประกันน้อยนะคะ อย่างที่ 2 คือแบบ Legacy นะคะความคุ้มครองสูงอันนี้จะมีมูลค่าเวนคืนในกรมธรรม์ด้วยนะคะแล้วก็คุ้มครองเราตลอดชีพนะแบบเทอมจะสั้นๆใช่ไหมแต่แบบ Legacy เนี่ยจะแบบระยะยาวนะคะส่วนแบบที่ 3 คือแบบ ประกันอิสระพัฒน์นะคะหรือว่า Unit Link นั่นเองแบบนี้นะคะ เป็นประกันควบการลงทุนจะต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนนะคะอันนี้เบี้ยประกันเนี่ยส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีระบุว่าต้อง10ปีหรือ15ปีนะคะ แล้วก็ถ้าจะนำไปลดหย่อนภาษีมันก็ได้ไม่เต็มจำนวนเนาะเพราะว่าในส่วนของการลงทุนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ และอีกสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสัญญาเพิ่มเติมที่มันจะช่วยทำให้ ประกันเล่มที่ลูกค้ามีอยู่เพิ่มความคุ้มครองไปได้โดยตัวฟังก์ชันของมันคือเด้งไปเป็นทุนชีวิตให้ลูกค้านั่นเองค่ะขอบคุณค่ะคุณดำแหมส่งดาวมาให้ครูเยอะมากเลยขอบคุณนะคะ <laughs> โอเคค่ะว้าวช่องทาง TikTok ยังอยู่โหครูล่าดีใจนะคะที่แบตยังไม่หมด <laughs> วันนี้ใช้เยอะนะคะก็สรุปนะคะเป็นแบบนี้นะคะส่วนเพื่อนๆนะคะคนไหนนะคะอาจจะเข้ามาดูย้อนหลังนะคะแล้วก็พิมพ์บอกไว้เลยนะคะเพราะว่าเผื่อลูกค้าเข้ามาดูเขาจะได้มีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกนะให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วใครกำลังพิมพ์อยู่พิมพ์มาเลยนะ ไม่ต้องรอว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ทันไลฟ์อย่างเงี้ยพิมพ์มาย้อนหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะฝากเอาไว้นะเหมือนเป็นการฝากร้านนะครูนอร่ายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะได้เข้ามาสู่ เพจของครูนอร่านะคะแล้วเราก็มาสร้างประโยชน์ด้วยกันนะคะมาช่วยเหลือแบ่งปันกันนะคะขอบคุณนะสำหรับทุกๆคนนะคะครึ่งชั่วโมงน่าจะเป็นเวลาอันพอดีพองามแล้ว <laughs> โอเคค่ะแล้วเดี๋ยววันเสาร์นะคะเรามาเจอกันใหม่เกี่ยวกับการไลฟ์การสร้างตัวตนการทำออนไลน์เราจะขายประกันออนไลน์ไงครูนอร่าจะมีเทคนิคดีๆนะคะมาให้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารนะคะส่วนวันพุธก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับประกันนั่นเองค่ะตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเริ่มทำไลฟ์แล้วนะคิดหัวข้อไม่ออกนะ ก๊อปปี้ครูไปได้เลยไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะแบ่งปันกันใช้ ดีไหมคะถ้าดีอย่าลืมกดแชร์เพจครูนอร่าด้วยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ Good night ทุกๆคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูบ๊ายบายนะคะ TikTok บ๊ายบายนะคะ